มีตรงนั้นน่ะมีศาลขอเลขศาลอะไรอ่ะปู่
โอ้ไอ้นั่นก็ คือความรสนิยมของคน
อืม
คนมันทุกข์
คนมันทุกข์
ครั้งแรกปู่ก็ทำตัวเล็กๆนะ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็พูดเป็นภาษาเราว่าไอ้จุกคนมานี่ให้หวยเขารวยหน่อยนะเว้ยเขาจะได้จุก
อ่ะ อ๋อไอ้จุก อ๋อไอ้จุกไอ้จุกไอ้จุกมาไงอ่ะปู่
ไอ้จุกนี่มันมา จะไม่รู้ว่าจากไหนตั้งแต่ โน่น ตั้งแต่สร้างวัด
<laughs> มันหลงมาเหรอโอ้ตั้งแต่สร้างวัดนะโอ้
ก่อนจะรู้ว่า
อ๋อ
มันมีกุฏิเล็กสมัยนั้นพาโยมสวดมนต์วันพระ
อ่าฮะ อ่า
กุฏิหลวงปู่ก็อยู่ข้างในก็เลยวันนั้นก็เลยว่าไอ้จุกเอ้ย
ครับ อืม อืม
ไอ้จุกส้มไอ้จุกเชง
ครับ โอ้สองจุกเลยเหรอ
ดูโยมว่าโยม
สองจุกเหรอฮะ ส้มกระเชง โอ้
ชมจุกชมเชง
อ๋อส้มจุกส้มเชง
มึงดูโยมหน่อยนะว่าจะให้อะไรมารบกวนโยมนะว่าเขานอนน่ะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ลุกขึ้นยายคนหนึ่ง
อืม
จะไปฉี่ไปเยี่ยว
อืม
เห็นเด็กน้อยคุยกันอยู่บันไดอีเยอะเยอะ
อืม อ๋อ
ไอ้คนหนึ่งลุกขึ้นเห็นมันเป็นนั่งผมจุกโดดเหยียบเหยียบกัน
โอ
ก็เลย้ว่ามันมีจริงไหม
เออเอออืมนะฮะนะหลวงปู่ปกติเนี่ยหลวงปู่ใช้ยันตัวไหนเดี๋ยวผมจะให้หลวงปู่เขียนให้ผมหน่อย
ต่อมา นะ
นะ
ไหน
นะ อันนี้สีอะไรหลวงปู่มันจะชัดไหมหลวงปู่
สีขาว
ชัดไหม
ชัดแน่นอน
อ่าฮะ นะเนี่ยหลวงปู่เขียนให้ฮะ
วิชาตัวแรก
อ๋อ
ที่เขียนอักษร
ครับนี่ตัวนี้ตัวเรียกตัวอะไรหลวงปู่ฮะ
ก็เลยใช้ เรียกตัวเรียกทรัพย์
ตัวเรียกทรัพย์นะยันตัวนี้
มาหาละรวย
ยันมหาละรวย
เรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์นี่ฮะ
อย่าไปว่าอย่างอื่นเลย
มหาละรวยเรียกทรัพย์
ถ้าอยู่กับใครมีแต่เรียกทรัพย์อุดมสมบูรณ์
อ๋อ นะฮะเรียกทรัพย์อุดมสมบูรณ์นะเวลาที่
ถ้าเขาเห็นตรงนี้เขาจะรู้ทันที
อ๋อ
ไม่ใช่ใครมีคนเดียว
มีคนเดียว
แม้แต่จืมรถ
หลวงปู่ก็ใช้ตัวนี้เจิม
หลวงปู่จะจุดตัวเนี้ย
เนี่ยฮะนะตัวนี้เป็น
ถ้าขอดหางขอดหัวมันจะเหมือนกันผิดกันน้อยเดียวหนึ่งมันรู้จะเป็นตัวหนึ่ง
โอ้
ยันมันไม่เหมือนใครนะบางทีดูแล้วมันเหมือนกันแต่ถ้าผิดหางนิดเดียวก็เป็นตัวใหม่
อืม อืม โอ้หลวงปู่มันดูเป็น33ได้นะหลวงปู่นะ
<laughs> แล้วแต่บารมีใครเนี่ย
<laughs> แล้วแต่ ผมชักได้ตัวเลขเยอะเข้าไปใหญ่แล้วนะเนี่ย นะ
ใกล้แล้ว
เนี่ยฮะนะนี่หลวงปู่เขียนให้นะหลวงปู่เวลาที่คนมาหาหลวงปู่เนี่ยมาหลวงปู่ทำอะไรให้เขาบ้าง นอกจากเจิมหน้า รดน้ำมนต์
รดน้ำมนต์
แล้ว
แล้วก็พูดเหมือนคุยกับโยมนี่ ปลุกจิตเขาขึ้นมาให้มันสูง
อ๋อปลุกจิต อ๋อ อืม
คือเราจะมาเจิมให้อย่างเดียวเลยพูดไม่อะไรไม่ทำอะไรนี่
อืม
จิตเขาก็จะอยู่นั่นแหละ
อ๋อต้องคุยด้วย
วันนี้เพราะเราเปลี่ยนขึ้นมา
อ่าฮะอ๋อ
เราก็มีนโยบายเขาเรียกว่านโยแกน
อืม นโยบาย
นโยบายนโยแกน
อืม อ๋อ
ดึงจิตเขาขึ้นมา
อืม
วันนี้คนที่เศร้าหมองมาพบเรา
อืม
เขาก็นึกถึงเรา
อ๋อเขา
ไม่เหมือนเขาจะบอกว่าไม่เหมือนคนอื่น
อืม
ดูรูปแล้วโหเห็นดืนแต่ในรูปนี่น่ากลัว
อืม น่ากลัวอืม
เกรงขามวันว่าเขามานั่งคุยแล้วโอ้โหท่านใจดี
เกรงขาม โอ้ นะฮะ ท่านใจดีนะปากบอกต่อกัน
เขามนไปไหนก็ไปเมื่อวานนี้ก็ไปนน
อ๋อ อ๋อ
อุดร
อุดร
อำเภอเพ็ญ
อ๋อ อ๋ออำเภอเพนนะฮะ
วันก่อนนั้นก็ไปนาดูน
อ๋อถ้าใครเห็น
กลับมาแล้วก็บางทีลูกหลานยังรอนี่ก็นั่งให้เขาต่อเขาว่าหลวงปู่ไม่เหมือนเหนื่อยนะ
อ่า อ่า ไม่เหนื่อยหลวงปู่
ถ้ามีโยมมีลูกศิษย์มา
อ๋อ อืม
มันใจสู้
อ๋อใจสู้
อยากให้เขาได้ดี
อืม
อยากให้เขาหมดทุกข์
อืม
คนมันทุกข์มา
อ๋อ
เราจะไปสุขอยู่คนเดียวไม่ได้
โอ
เพราะว่าเราสร้าง้มาแล้ว
อ๋อฮะแสดงว่าหลวงปู่ได้แคร์จิตใจลูกศิษย์ลูกหา ประมาณอย่างนั้นเขาทุกข์มาหลวงปู่ก็ต้อง
ถ้าไม่มีใครจริงๆเลยจึงค่อยเข้าไปนอนไป
อ๋ออืม
บางทีเขามาปลุก
อืมนะ
พระที่นี่แหละหลวงปู่
อ๋อ
โยมมา
โยมมา
เขาทำอะไร
อ๋อ
ไม่ได้ถามอ้าวก็ถามเขาที่ว่า ถ้าสันเพลแล้ว
ครับ
ไม่ดูดวง
อืม
ลงนะ
อืม
หรือสะเดาะเคราะห์ตัดกรรมตัดเวรสวดเป็นสวดตายอาบน้ำมนต์
อืม
ถ้ามันเคราะห์มาก
ครับ อ๋อหล
มันทำได้หลายอย่างเลย
วงปู่ดูให้เขาหลวงปู่ดูยังไงหลวงปู่
ดูเส้
เส้นมือ
นมือ กับเส้นหน้าผาก และสายตาจึงว่าไม่มีชื่อ ไม่มีตัวไม่มีตน
อ๋อ
เอาแต่ชื่อของคนมาดูไม่ได้
อ๋อต้องตัวมา ดูลายมือ
รวยมือเขาแล้วก็เส้นของเขา
อ่า เส้นของเขาแล้วก็ดู
มันจะบ่งบอกอยู่ในใบหน้า
เหรอ
มันไม่เหมือนเขาจึงว่าบอกว่าดูดวงก็ไม่เหมือนเขา
อ๋อ อ๋อเท่ากับลาหลวงปู่หลวงปู่ไปได้วิชานี้มาจากไหนอ่ะ
หลวงปู่ฤทธิ์
หลวงปู่ฤทธิ์อ๋อ
ท่านสอนเพลินๆไอ้เราก็เลยเอามา
ท่านสอนมันเพลินก็ดู อ๋อดูลายมือ
หัดดู ถ้ามือ
มันประกอบกันหลวงปู่ประกอบกันไหม
ประกอบกัน ประกอบ
ลายมือแล้วก็หน้า
หน้า
อ๋อ
แล้วก็ริมฝีปากเขาเวลาจะพูด
อืม อ๋อ
มันคนมีบุญ วาสนาหรือไม่มีมันจะออกมาตรงนั้น
เหรอ หลวงปู่ ของผมมีไหมหลวงปู่
นี่ ไม่มีใครไม่รู้จักคัมภีร์
อ่า
ไม่มีใครหรอกแถวๆนี้ไม่รู้จัก
เออ
Kampeenews
เออ
อ่า
นะเออ
อีกหน่อยก็จะเอาไป Kampeenews คู่กันกับคัมภีร์ไปหากันมีแต่แนวดีๆเลย
เออ
อ๋อ
เนี่ยหลวงปู่คัมภีร์นะเท่าที่ผมได้คุยกับหลวงปู่เนี่ยแสดงว่า ลูกศิษย์มาเนี่ยหลวงปู่มีความเมตตาในเรื่องการ ชวนนะในการพูดคุยด้วยเพื่อจะปรับ
จะดึงเขาปรับ
ความทุกข์ที่เขามี
ใบสะดูลในหัวใจเขา
อันนี้เขาเรียกว่าเพิ่ม
เราต้องอ่านว่าเขาทุกข์แบบไหนเราจะออกมาแบบไหน
อ๋อ เท่ากับเพิ่ม
ก็เหมือนกับว่าหมอเนี่ยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยไป
อืม
ฉีดยาตับให้ไม่ได้นะ
อ๋อฮะ
ต้องแม่นอย่างนั้นนะ
ฮะห
แล้วมันเป็น
ลวงปู่ตอนเนี้ยคนน่ะมีทุกข์ นะตอนเนี้ยเอาชัดๆนะหลวงปู่นะคือตอนเนี้ย
นั่นแหละ
ที่สงขลาภาคใต้ นะ
นั่นที่สุด
น้ำท่วมแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิต
นั่นแหละมันหลาย
เกินร้อยอีกทีนี้เนี่ยหลวงปู่ให้กำลังใจ เขาหน่อยหลวงปู่ฮะ
ขอให้มีกำลังใจสู้นะชาวไทย ปักใต้ สิ่งมันจะเกิด มันก็ต้องเกิดสิ่งที่ดีมีอยู่ในหัวใจ ขอให้ปลอดภัยกันทุกตัวทุกตนทุกคนเด้อ
สาธุค่ะ
พี่น้องชาวใต้นะครับหลวงปู่อวยพรให้ครับขอให้โชคดีนะครับ
นะก็ เนี่ยฮะก็พี่น้องชาวใต้นะครับนะ
คุณคัมภีร์ครับผม
ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับนะทุกข์มันคงอยู่ได้ไม่นานมันต้องผ่านไป
มันต้องผ่านไป
มันต้องผ่านไปนะ
มันขึ้นมันต้องลงน้ำก็ดี
ขึ้น นะฮะเอานะฮะวันนี้นะหลวงปู่เดี๋ยวขอพรแฟนรายการหลวงปู่ฮะดูอยู่ฮะหลวงปู่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ญาติโยมทั้งหลายเอาแล้วนะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว
เอานะ <laughs> ไหวนะ
ค่ะหลวงปู่
ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ดูได้ชม รายการของ Kampeenews แต่ก็ได้มาพบกับหลวงปู่คัมภีร์คัมภีโล ขอให้ทุกคนหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ผู้ใดได้ชมผู้ใดได้ติดตามก็ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอยู่ดีกินดีเป็นเศรษฐีตลอดไปทุกเมื่อเด้อ
สาธุสาธุสาธุครับ
ครับท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมดุชาทรงศิริ